สมมุติซื้อมาปุ๊บเป็นจริงนี่ผมเหมาทั้งร้านเลยนั่นน่ะ
โอเคครับผมตอนนี้ก็ตักเสร็จเรียบร้อยครับผมกำลังจะเริ่มเดินทางกันนะครับ ตอนนี้รอสทจ่ายตั๋ว
ไปไหนนี่
ไปรอร้านฝั่งนู้นก็ได้ครับสตูล เดี๋ยวชาวบ้านด่าเอานะ รถใส่ดินหนักๆมาจอดคาถนนเขา โอ้โหดูรถเจฟิล์มดิใส่แล้วพูนเลย <laughs> ใส่เป็นข้าวเลย
แบกพี่แบก แบกนะ
<laughs> ใส่ดินเป็นข้าวเลยทีเดียว <laughs> ไหนเรามาขับจอดข้างๆกันสิจะถ่ายรูป
คุณฟิล์มคุณไม่มุดกลางเข้ามาละคุณฟิล์ม
วันนี้เจตูนมาแปลกนะผมขับสามยี่
พี่เบนลืมเอารถผมมา
เดี๋ยวผมหาที่ถมแป๊บนึง
อย่างที่อะครับตอนนี้
ว่าแต่รถไถมันจะดันเข้าหรือวะดิ
เป็นไงครับเจ๊พิมพ์ขับวิกเตอร์ เกียร์เข้าง่ายไหมครับ
ยิงปืนเป็นปืนเลยพี่
อือหือค้างกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ
ไปดันอยู่ไหนวะ
โอเคครับผมตอนนี้ก็กำลังเริ่มออกเดินทางไปถมที่แล้วนะผม
น้องไปย่องนะ เด็กอีเนี่ยนะ เยี่ยไหม
จ่อกันทุกคันแล้วโหยสามยี่ควันท่วมเลย กดจัดกดจัด
เอ๊ะ
อ่า
อะไรครับจะสวนกีก้าเหรอเฮ้ยเฮ้ยปลายมาเฮ้ย <laughs> เฮ้ย
โอ้โห
ของเขาแรงจริงว่ะ
โอ้โห ไอเมน
เอ๊ะนะ
โดนไปช็อตเลยฮะกีก้าโดนสามยี่สวน
บอกแล้ว
ไปโอ้โหจิบะ
ไว้จะมี
เอาลงน้ำไปแล้ว
เอออะไรเนี่ย
เด็กอีเนี่ยนะ
เบรกด้วยนะครับวิกเตอร์เบรกด้วยนะฮะเหยียบเบรกด้วยนะฮะเบรกไม่อยู่นะคันนั้นนะ
พอหลัง150ขึ้นมานี่โอ้โห
อะไรครับเนี่ย
สุดยอด
อะไรครับเนี่ย
ซอยนี้
เออจากนั้นกูเล่นกับแอน
สามยี่ลงไปกินข้าวลิงซะแล้ว
แก้ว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 
ยังไม่อยู่
เดี๋ยวติดไปถอยดิ
จากนั้นกูเลยมึงดู
ทำไมเล่นโน้ตบุ๊กมันไม่ห้ามไม่
อุ้ยขึ้นได้ชิวๆงั้นเลยเหรอ
มือโอนไปดู
โอ้
มีปรับที่ให้ขึ้นเลยดิ
โอ้ย
โห
ไปแล้ว
นึกว่าแบบติดอย่างนั้นแล้วขึ้นชิวๆ
โอ้มันไม่เหมือนตามโฟกัสหน้า
ควรถึงว่าจะว่ามีเป็นล้านเนาะ
คันนี้อย่าได้ลงไปติดเทียวไม่ขึ้นแน่ๆ
ติดลมติดลมติดลม
ตอบใหญ่หรอ
หนักไฟหนักไฟ <laughs>
เด็กผีนี่โอ้ย
เดี๋ยวดู GPS แป๊บนะครับทุกคน เออตะตูนไปไหนตะตูน
เอา
ไม่ดูไฟเลี้ยวเลย
ผมแทบมองไม่เห็นนะ
ให้ที่การไหนก็
มันเยอะจริง
มันสว่างไม่พอใช่ไหมเดี๋ยวเลิกปุ๊บไปเพิ่มความสว่างเลย
มัน
เอาแบบเปิดทีกระพริบทั้งแมปอะ
มัน เนาะ
อืม เข้าซอยไหนนี่
นี่สิบล้อจอดอยู่นี่
เมย์ไม่ต้องเล่นเกมนี้
เลนไหนเนาะซ้ายขวาเว้ย
เธอบอกเดียวนี่
หาทางมาเลย นี่รถไถจอดอยู่เนี่ย
แต่ไหน
อยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่ฝั่งนู้น
มันได้โดยความพยายาม
ตายแล้วขับรถไม่มองขวาเลยมองแต่ซ้าย
ไม่ใช่จะได้จากความงมงาย
ไปที่เราจ้างกันหาโรงแรม
ฮันเนาะมีตีโค้ง
แม่ ไม่เอา
นี่นะครับนี่นะครับ
ชิว
ยกเลยยกเลย
ที่อย่างที่ก็ไม่แจ้งเงินอะไรเลยนะ
ว่ายกเลยเฮ้ยฝาท้ายไปไหนวะ
โอ้
จะรีบสิ รีบไปได้
เดี๋ยวนี้ก็คน
อยู่ที่ห้องได้ เอ้า เรื่องจริงไหมตั้ง
ใช้เงินนะทุกวันก็ไม่ใช้
ถึงไหนครับสท
เทข้างๆกันเลยฮะ
แน่ใจนะว่าสทดันไปอ่ะ
เออระดับนี้แล้ว
ระดับนี้ติดลมทุกราย
ว่าต้องโกงสุดเท่านั้น
ไอ ดีซีไอดีพีดีพีอะไรล่ะ
ไม่ได้เอาลงมา
เรียบร้อยแล้วก็ หมดมาจากไหน
หมดที่แม่มันพบเธอเลย
ไม่เป็นไรฮะตามกองไว้เลยฮะเดี๋ยวผมมาสุมา
ลุยเลย
ครับ
เดี๋ยวเขามาสู่มาเก็บงาน
เผื่อเป็นมาทางที่โลน
เอามาจอดโชว์เฉยๆรถไหน ตามกองเรียงเรียงเรียงกันเลย
ได้ครับผมได้ครับ
เยอะ
ลงมาก เอาที่มากว่าด้วย เจ๋งแบบนั้น
ดูวิกเตอร์ก็ทำดูเดินหน้าเข้ามากระได ง่ายๆไม่ยากๆชอบ
จมไปแล้วมั้ง <laughs> ผมนี่โจ๊ก
เนี่ย
โจ๊กคุยอะไร
ถ้าไม่ทำตัวนี้ก็เรียกกันเพิ่ม ตกยอมทำตัวนี้ร้านเขียนที่ เก่าหรือ
ก็ช่วยค่ะ ตอนนี้ มันจะเป็นรถแบบนี้
เราก็ต้องจ่ายกัน ความเองก่อน หนุ่มยาแล้ว
ควรหนุ่มห้อง
โอ้โห
ควรห้องไง
ดันดินไม่เข้าถึงกับซื้อแมคโครใหม่เลยครับรวยจัด
เฮ้ยว่า
ไหวนะ
เหลือจัดเลยอ่ะอ้าวเจ๊ตูนไปไหนแล้วเนี่ย
เร็ว โอ้ ข้าวเป็นนาละมา ม่วงนี่เราไม่ เจ็บเหลือที่ขาดเป็น
บ้านเรื่องก็ได้
ไปบ้าง
ตามกองกองไว้เลยแล้วก็ไปเอาดินตามปกติเลยนะจ๊ะ
ครับผม
โดน
ไปดีกว่าคิวแรกครับผม
เฮ้ย อัลโหล ผมจะไม่
หลังถนนเปล่าจะ
<laughs> ผมไปก่อนแล้ว
เย้เธอ
ลงก่อนไปก่อนนะจ๊ะ
ตัวแรกซ้ายเมื่อกี้อะจาก50ขึ้นมาโอ้ปรื๊ดขึ้นมา150ขึ้นอ่ะ
ผมเดิม remap ครับ
ไปเลยพ้น พ้นพ้นพ้น
ลงมากเลย โอ้ย
อุ้ยวิ่งเข้าหัวกลางก็หนึ่ง
อาจารย์ป๊อปมาดู
ฮู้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  แล้วนี่ใครอยู่หน้าบอล
ไม่มีฮะ
เดี๋ยว
คือรถเมล์ไป
<laughs> แสดงว่าเงินดีแล้วเนี่ยทำหลายหน้าที่แล้วเกิน
ไม่ได้เลยสทรับงานเองอย่างเงี้ย
กินเยอะไม่กินเยอะ
สร้างแปลงไว้รอสักหน่อย
อุ้งก็เยอะเนาะ
หมดนี้ก็เจ็บกัดเจ็บหรอก
ลูกพัดมาเลยที่บอกมันกินอะไรมันแห้ง แต่เดือนเอาไม่ได้
มานี่มันอยู่แถวที่เดี๋ยวนี้เดินเลย
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย วิกเตอร์อยู่หน้าได้ไงวะ รัดเหรอ <laughs> ตกใจเลยวิ่งอยู่ดีคันเดียว
คิวแรกพี่
วิกเตอร์อยู่ข้างหน้าเฉยเลย
คิวแรกครับคิวแรก
เฉยเลย ตกใจเลยเรียกว่าผีหลอกอยู่ อะไรวะ
เห็นเป็นตูดเลยพี่
เอาปีนฟุตบาทแล้วเอา เดี๋ยวชาวบ้านร้องเรียนบางขุนยื่นอีก
แม่ไปอยู่เก็บเงินจากการจอ อะไรผ่าตาล้างวะ คาง กระตุก เลยล่ะ
เสียบเลยฮะคิวแรก
โอ้โห
เสียบเลยฮะคิวแรก เอาก่อนเลยก็ได้ผม
ใครก็ได้เอาท่านปู่ออกไปสิ
รถปู่ รถถอยดินพี่ สตาร์ทจะยากหน่อยนะคุณปู่ เจฟิล์มคิวแรกนะครับ ตอนนี้ก็เจฟิล์มก็มาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย อยู่ข้างหน้าเฉยเลย มันแรงแท้วะ วาร์ปได้เลยเหรอ
หอบเลยหอบ
รถพวกนี้มันใส่กี่ตักกี่นี่เนี่ยแต่กูนับตักใส่เลย7-8ตักพอไอ้เหี้ย
โอเคพี่ไม่แบกไม่แบก
อืม
เอ๊ะเอ๊ะ
อ้าวใครขายรถผมทิ้งอ่ะ
มี เอ๊ะมีหัวลากให้ผมเล่นไหมนี่
เอาใครกดขายรถผมทิ้งอ่ะ
มันจะมีใครแล้วคนเดียวเลย
หัวลากไหม
เฉยเลยฮะ ต้องซื้อใหม่เลย อ้าวรถไปโผล่ไหนครับน่ะ อย่าบอกนะมันต้องไปขับจากหน้างานมา โอ้โห
พี่เมน
นะ
ไม่ลงหัวลากให้ผมด้วย
เข้ามาเดี๋ยวก็หารถกันเลย
มีแต่หางไม่มีหัว
ไอ้รถพี่คันฟ้าหายไปไหนไม่รู้
อย่าให้ผมได้แหวกอีกนะวันเนี้ย
เดี๋ยวแควก ไป
<laughs> คิวสองเหลือแต่ลูก <laughs> ตัวแม่ไปทำแอร์มาครับ รอแป๊บนึง
หัวยาวลากลูก10 ล้อแม่งไป
<laughs> ลากไหวเหรอปู่ เบรกทีปู่ทะลุคัสซีแล้วนะวัก
เอ้าพี่
ฮะ
หมดเกียร์บั๊กเหรอ
ข้างนอก
ใช่พี่ว่าใช่ หมดเกียร์บัก
ขับช้าจังล่ะ <laughs> โอ้ เออติดเฉยเลย <laughs> ตีหัวหน่อยครับแมคโคร ถึงไหมครับแมคโคร
ไปเดินหน้าเอาใหม่
แต่ยังไงไม่รอด
เอ้า
โอเคผมตอนนี้ก็ตักตัวแม่เสร็จแล้วแต่ตัวลูก บอกผมได้เด้อพอยัง <laughs> มองไม่เห็นครับบั๊กอะไรก็ไม่รู้เนี่ยหน้าไซส์
ไป7-8ตักก็พอแล้ว
ขอเรียบๆขอเรียบ
ไปเยอะเปลืองดิน
ๆสอทอที่นี่ก็แปลกเขามีแต่แบกเยอะๆคุ้มค่าน้ำมัน <laughs> นี่เปลืองดิน
มาดินนักเลยตอนนี้ แล้วไป นี่หน้ากลางนั้นไปไล่ลานแล้วไปนู่นไปนี่ ทำคอยนี่อยู่อะไรกัน
ไปไป
แป๊บนึง <laughs> ครับ แป๊บนึงนะครับ อ้าวตาช่างไม่ติดด้วยโอ้โหไฟช็อตแล้วมั้งนะ โอ้โหฟ้ามืดซะแล้วยังวิ่งไม่ถึงเที่ยวสองเลย ระวังโดนกวดนะ วิกเตอร์ วิกเตอร์นะ อุ้ยแข่งกันมาเลยเหรอ <laughs> โอ้ โอ
โอ้โห้ขี้ขาดนะ
โอ้ แข่งกันมาเลยเหรอ โหดจัด โอ้โหโอ้โหล่อเสาไฟไปแล้วครับ
โอ้โหแม่
<laughs>
เราได้เบา
เพลงนี้ได้บอ
นู่นเลยฮะข้างในเลยฮะที่ช่องว่าง
<laughs>
พี่แมน
ๆฮะ
พรุ่งนี้พี่ขุดดินเข้ายังพี่
เข้าปกตินะ
ป๊าบโชว์บั๊กไปหนึ่งทีครับผม
ใช่ใช่ใช่สอย นี่มา
<laughs>
อ้าวไอ้ฟิล์มยังไม่มาเลยเหรอ
อะไรนะเว้ย
ฟิล์มมายังฟิล์ม
เขากลับกันไปเที่ยวสองกับสามแล้วเว้ย
อ้าวเขาดัมตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เมื่อกี้วิ่งแข่งกับสามยี่ไปอ่ะ
รอ ผมรอแมคโครอยู่ครับ
โอ้ตายแล้ว
วิ่งกันควันขโมงไปเลยอ๋อ
<laughs>
อุ้ยอุ้ยลอยลอยได้ เอาจิบหายแล้ว
ไอ้อยากเอาไอ้จิ๋วมาวะ
สอทอครับ ขออนุญาตเปลี่ยนรถเด้อ
ได้ครับได้